น่ารักมากน้องแอบิเกลแชะภาพคู่พี่สายฟ้าหน้าเหมือนเป๊ะอย่างกับฝาแฝด ยิ่งโตยิ่งน่ารักมีพ่อยกแม่ยกติดตามและเอ็นดูคลั่งรักตั้งแต่แบเบาะอย่างน้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่ อารยาและน็อต วิศรุตโดยเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวที่อบอุ่น พัฒนาการความน่ารักของน้องแอบิเกลผ่านทางอินสตาแกรมของคุณแม่ชมนั้นอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดแม่ชมก็ได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพของน้องแอบิเกลคู่กับพี่สายฟ้า พร้อมระบุแคปชั่นเป็นอีโมจิสายฟ้าและลม อีโมจิแทนน้องสายฟ้า น้องแอบิเกล ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับทั้งในและนอกวงการบันเทิง เห็นแล้วก็อดชมไม่ได้ แถมมีความเห็นตรงกันด้วยค่ะว่าฝาแฝดมากๆเลย เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆทั้งคู่เลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ